และแฝดคนละฝาของเดนิสวันนี้คือ
นั่นไง
น้องมิ้นรณวีจริงนะครับโอเคเชิญเชิญด้านนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมคะทำไมคะทำไมคะ
เขินน่ะ รู้เลยอะทำไมแบบนี้
ทำไมหนูออกมาทุกคนเขาบอกว่าเขาจำหนูได้เลยสนิทว่างั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
เห็นแขกรับเชิญตอนนี้ตกใจเลยไหม
ตกใจแล้วตอนแรกไม่ทราบคือเห็นแขกรับเชิญว่าเป็นรูปจีน่าแล้วก็รูปหลายๆคน
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็คือแบบไปแล้วก็ตอนแรกจะทักจีน่าไปด้วยว่าพี่ไปรายการนี้เหมือนกันเลย แต่ยังไม่ได้ทักค่ะ
เกือบ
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 ใช่
เกือบโป๊ะ
เอาจริงๆคือแบบเขาจะให้แซวเยอะมากแต่แบบไม่กล้าแซว
นี่ไม่กล้าเขาไม่กล้า
สงสารน้องไง
สู้หนูไม่ค่อยกล้าแซวก็เลยไม่ค่อยเมาเขาเลยเมื่อกี้เนี่ย
น้องน่ารักอ่ะหนูไม่กล้าแซวน้องแบบน่ารักมากพอหนูเขาติดต่อมาว่า
อ๋อ พอบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวให้มาเป็นฝาแฝดของเดนิสหน่อย
พอขึ้นชื่อว่าเดนิสหนูรับเลยค่ะ
โอ้เพราะว่า
ไม่เจอน้องนานมาก
แต่จูเนียร์เขาบอกว่า ถ้าเป็นมิ้นต้องกว่านี้เหรอ
จริงเหรอคะ
ไม่กว่านี้
ไม่ใช่ไม่กว่านี้ผมรู้สึกว่าผมเจอน้องในเวอร์ชันที่ไม่ค่อย
เงียบ
อะไรฮะ
energy เยอะขนาดนี้
อะไรฮะอะไรฮะคุณกำลัง
ใช่นี่
คุณตะกุกตะกักมากเลยนะวันนี้
โกหกอะไรอยู่ฮะ คุณเหมือนคุณตอบเป็นคุณปกปิดความรู้สึกของตัวเอง
คุณเป็นอะไรมันเป็นยังไง
ไม่ใช่ผมกำลังเลือกคำพูดดีๆอยู่
เดี๋ยวพี่จูหมายความว่าไง
ผมเจอในเวอร์ชันที่น้องเรียบร้อยกว่านี้ครับ
อ๋อ
ใช่
พลาดคนนี้แหละค่ะ
ฮะ
พลาดตรงคนเนี้ย
จีน่าเหรอ
คนไหน
ใช่
คือจีน่าเห็นการยิ้มสายตาเขาจะแบบ ชอบกระพริบตาเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยทรงผมด้วย
หนูพยายามอัพแล้วอ่ะ
ใช่ป่ะ นี่ไง
เหมือนกันเคยเจอแบบ
พลอยเขาบอกหนูต้องเรียบร้อยกว่านี้
เรียบร้อยเคยเล่นละครกับน้องแล้วจำหน้าน้องได้แล้วว่าเห็นแบบแรกก็คือน้องมินแน่นอนน้องมิน
แต่ความรู้สึกเปลี่ยนไปตอนหลังเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าเขาแซวเยอะไงเขาแซวเขาแบบ
แซวเยอะ
ก็แบบเอ๊ะน้องมินเป็นคนแบบนี้เหรอ
ได้นิดนึงก็ดี
โอ้ มีอะไรอยากพูดถึงน้องเดนนิสหน่อยไหม
โอ้ไม่ได้เจอน้องนานมากภูมิใจในตัวน้องค่ะคือน้องเติบโตมากตั้งแต่เรื่องแรกที่น้องถ่ายกับกี้แล้วก็ถ่ายกับจีน่าใช่ไหมตอนนั้นยัง่เด็กๆอยู่เลยตอนนี้คือแบบ
ใช 15 16
โตแล้วแล้วก็ฝีมือผลงานก็คือประจักษ์ขอให้น้องแบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ก็เหมือนกันไม่ได้เจอกันนานจริงๆค่ะแล้วก็ยังรักแล้วก็คิดถึงเหมือนเดิม
น่ารัก
โอเคสรุปนิดนึงก่อนนะฮะวันนี้ไทยว่าเป็นมิ้นออกมาเป็นน้องมิ้นรันลวีจริงๆครับเพราะฉะนั้นวันนี้ภารกิจถือว่าสำเร็จครับ วันนี้เก่งเลยทีมเราเก่งทุกคนเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดเลย เอาวันนี้ขอบคุณแฝดของเราวันนี้ด้วยนะครับคุณมิ้นท์รัตวีครับขอบคุณครับ และเรื่องราวสนุกสนานนะของตัวจริงของเราวันนี้นะครับน้องเดนิสครับขอบคุณครับขอบคุณครับมาร่วมรายงานกับเราเนาะ
กองทัพไหนล่ะคะ
กองทัพบกหรือทัพอากาศ
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณเดนิสทายถูกถือว่าภารกิจสำเร็จครับ สัปดาห์หน้าพบกับฝาแฝดหนุ่มหล่อ
เหมือนยันฟัน
เฮ้ยทำไมเหมือนขนาดนี้ให้ตายเหอะ
เฮ้ยหล่อเลยเนี่ย
หล่อกว่าตัวจริงเหรอฮะ
คุณหล่อนะคุณหล่อ
นี่ผมลำบากใจมากที่ผมต้องแบกใบหน้านี้
ลำบากใจขนาดนั้นเลยเหรอครับ
รู้สึกแบบเอ้ยเราทำไมหน้าตาโรคจิตจังเลยอะไรเงี้ย
หน้าตาโรคจิตเลยเหรอ
เขาจะมีนิสัยชอบดึงผมแล้วก็ชอบดมหัวผู้หญิง
ใครจะไปทำอย่างนั้น
ผมแบบน้องเดนิสเนี่ยเขาชอบเลยนะผมหนาๆเนี่ย
ผมมันจะชอบแบบผมของเพื่อนผู้หญิงอะทำเป็นแบบเหมือนที่ปั่น
พร้อมเรื่องราวการขโมยชีวิตของฝาแฝด
ผมขอผมพี่สักเส้นนะพี่
โอ้ตายตายตาย
โอ้ เอาเราจะเอาไปทำของ
จริงอะ
เปล่าครับพี่เปล่าครับ
ผมหนึ่งเส้นเหรอคะพี่จะเอาผมหนูไปทำอะไรคะ
นะครับพี่ขอเส้นเดียวนะครับ
นี่ค่ะ
โอ้ยไม่ใช่
เขาเป็นโรคจิตครับทุกคน
ไม่จริงอันนี้คุณเองหรือเปล่า
คือทำงานกับพี่ท็อปมาก่อนเขาไม่มีพฤติกรรมแบบนี้กับพลอยแต่ดูจากหลักฐานแล้วพลอยเชื่อค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพลอย
เฮ้ย เขาอยากคิวด้วย
เหมือนเลย
ก็ผมตัวจริงอะฮะ ไอเสื้อลายๆนั่นเขาไม่อ่านไลน์กรุ๊ปเหรอฮะ เป็นแฟนไผ่เพื่อนรักเนี่ยต้องอดทน ต้องฉีดวัคซีนครบ ก็ไม่รู้ว่าอันนี้ตามหาแฟนหรือตามหาหมานะครับ
และการขโมยชีวิตแบบสุดฮา
นี่แหละชีวิตที่เราต้องการ นี่แหละความสุขของผม น้ำตาลพี่อยู่ในถ้ำอย่างมีความสุขไม่ต้องห่วงพี่นะจ้าเสือเท่า
ไหลมือดีเหลือเกินไม่ใช่แล้วเนี่ย